สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์แนนอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะลูกค้า โตโยต้าอัลติส 1.6 G Auto นะคะ ปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ เป็นสีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า มือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ รับประกันตัวรถโครงสร้างเดิมเลยนะคะ รถคัดสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนรับประกันเลยนะคะ ลูกค้า มาชมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถนะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นโครเมียม โลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้าล้อแม็กเดิมนะคะ ขอบ 16 ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกตัวรถนะคะเป็นเดิมๆเลยนะคะ คันนี้คอนโซลจะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะ ระบบสตาร์ทเป็น Engine Start นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุ CD MP3 นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าภายในสวยมากนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ เป็นสีเบจนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ เรียบหรูมาก ด้านหลังนะคะ สวยงามรับประกันได้เลยนะคะ ลูกค้า เบาะใหม่ๆนะคะ ไม่มีรอยเลยในส่วนของด้านหลังนะคะ จะมีสติกเกอร์ Corolla Altis 1.6G ด้วยนะคะ ลูกค้า รอบๆคันกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ ก็ติดต่อสอบถามแนนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0830560474 นะคะ วันนี้แนนต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ